แรงและเร็วคือคำที่สำนักข่าวทั่วโลกใช้ถึงความเสี่ยงไหลกลับของบุคลากรทักษะสูงต่างชาติในสหรัฐกว่า 400,000 คน จากคำสั่งโดนัลด์ ทรัมป์ที่จะเพิ่มค่าธรรมเนียม 100,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือ 3,180,000 บาทต่อปีสำหรับผู้สมัครวีซ่า H1B คนไทยเกือบ 400 คนที่มากความสามารถก็อยู่ในสหรัฐด้วยวีซ่านี้ด้วย ก่อนที่ทำเนียบขาวจะมากลบความกังวลด้วยการย้ำว่าค่าธรรมเนียมมหาศาลจะใช้กับผู้สมัครวีซ่าใหม่เท่านั้น ข่าวนี้สร้างความแตกตื่นระดับโลกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังทรัมป์ลงนามในคำสั่งพิเศษเพิ่มค่าธรรมเนียมวีซ่า H1B ซึ่งเป็นวีซ่าสำหรับผู้ชำนาญการพิเศษให้เข้ามาทำงานในสหรัฐจนมีข่าวว่าบริษัทอเมริกันบางแห่งร่อนเมลเลิกจ้างเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายไม่ไหวก่อนที่ล่าสุดทำเนียบขาวเหมือนจะกลับลำว่าค่าธรรมเนียมใหม่จะเป็นแบบเก็บครั้งเดียวต่อวีซ่าและจะเก็บกับผู้ขอวีซ่า H1B ใหม่เท่านั้นผู้ถือวีซ่าเดิมไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มวีซ่า H1B เป็นวีซ่าสำหรับผู้ชำนาญการพิเศษให้เข้ามาทำงานในสหรัฐเดิมทีแต่ละบริษัทจะทำเรื่องขออนุมัติวีซ่านี้ให้พนักงานนำเข้าจากต่างประเทศได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเทคยักษ์ใหญ่อย่างเช่น Amazon Tata Microsoft Meta Apple และ Google ค่าจัดทำวีซ่าเดิมอยู่ที่ 47,000 บาทแต่การขึ้นไปถึง 3,200,000 บาทต่อปีทำให้ค่าใช้จ่ายที่บริษัทเทคต้องทุ่มเพียงเพื่อให้บุคลากรชั้นนำจากต่างประเทศทำงานอยู่ในสหรัฐเพิ่มขึ้นถึง 67 เท่าข้อมูล USCIS หรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและสัญชาติสหรัฐชี้ว่ามีผู้ถือวีซ่า H1B ในสหรัฐปี 2025 จำนวน 442,000 คน นั่นหมายความว่าถ้าทำเนียบขาวไม่ประกาศว่าจะขึ้นค่าธรรมเนียมเฉพาะผู้สมัครใหม่บริษัทต่างๆต้องรักษาคนเหล่านี้ให้อยู่ต่อก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 1.4 ล้านล้านบาทต่อปีแล้วบุคลากรคุณภาพสูงจากไทยเองก็ได้รับผลกระทบด้วยตัวเลขสัญชาติที่ถือวีซ่าชนิดนี้ค่อนข้างมีรายละเอียดน้อยแต่ข้อมูล USCIS ย้อนไปในปี 2019 พบว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นคนอินเดียกว่า 310,000 คนรองลงมาคือจีนแผ่นดินใหญ่ 49,000 คนตามมาด้วยเกาหลีใต้ 4,000 คนและฟิลิปปินส์ 3,900 คนส่วนคนไทยนั้นมีผู้ถือวีซ่า H1B 368 คนนั่นหมายความว่าถ้าบริษัทชั้นนำต้องการรักษาคนไทยอยู่ในสหรัฐต่อต้องจ่ายปีละประมาณ 1,170 ล้านบาทให้กับรัฐบาลสหรัฐหรือเปลี่ยนเป็นจ้างงานคนอเมริกันแทนแต่ตอนนี้แน่ชัดแล้วว่าค่าธรรมเนียมจะบังคับใช้กับผู้สมัครวีซ่าใหม่เท่านั้นผู้คนที่ถือวีซ่าเหล่านี้อยู่แล้วกว่า 400,000 คนจะไม่ได้รับผลกระทบแต่ผลกระทบระยะยาวจะทำให้บริษัทเทคชั้นนำที่หันมาจ้างคนในประเทศแทนมากขึ้นแทนที่จะนำเข้าบุคลากรทักษะสูงจากต่างประเทศเข้ามาผ่านวีซ่าชนิดนี้